ต่อกันที่จังหวัดสตูลครับไปดูตัวอย่างโรงเรียนของการลดปริมาณขยะในโรงเรียนนะครับโดยการรณรงค์ให้ครูและนักเรียนทุกคนเนี่ยช่วยกันลดปริมาณขยะที่สำคัญมีไอเดียของนักเรียนเกิดขึ้นครับโดยเฉพาะการทำแซนด์วิชห่อด้วยใบตองปรากฏว่าผลตอบรับดีเกินคาดครับคุณผู้ชมครับนี่คือหน้าตาของแซนด์วิชหลากหลายไส้นะครับและห่อด้วยใบตองอย่างสวยงามและน่ากินนะครับเป็นผลงานความคิดสร้างสรรค์ของนักเรียนโรงเรียนควนโดนวิทยาครับอำเภอควนโดนจังหวัดสตูลภายใต้ชื่อแซนด์วิชรักโลกนะครับหลังทางโรงเรียนเนี่ยเขามีนโยบายให้นักเรียนผู้ปกครองนำอาหารมาฝากขายที่ร้านสหกรณ์นะครับแต่โรงเรียนมีข้อแม้นะครับว่าต้องใช้วัสดุธรรมชาติในการบรรจุและห่ออาหารจึงเป็นที่มาของแนวคิดใช้ใบตองห่อแซนด์วิชนั่นเองนะครับนอกจากแซนด์วิชแล้วนะครับยังมีขนมกินเล่นครับของว่างอย่างเช่นโดนัทไก่ทอดก็ใส่กระทงใบตองแทนการใช้กล่องโฟมและถุงพลาสติกเช่นเดียวกันครับเอาเราไปฟังความรู้สึกของน้องๆกันหน่อยครับ
ไม่รู้สึกเจเลยครับพอดีเป็นแบบ สะดวกสบายแล้วก็ ใบตองนี่สามารถแบบย่อยสลาย ได้ ถ้าคัดแยกในเรื่องขยะนี่ก็ขยะอินทรีย์เพราะว่าโรงเรียนของควนโดนวิทยาเป็นโรงเรียน Zero Waste School
ขอเชิญชวนให้กับคนที่กำลังใช้ถุงพลาสติกอยู่นะครับ ก็คือให้หันมาใช้เป็นใบตองอย่างนี้นะครับ ก็คือจะช่วยลดโลกร้อนได้เยอะนะครับ ก็คือเหมือนกับประเทศของเราเนี่ยก็จะดีขึ้นจะพัฒนาไปเรื่อยๆ
คุณผู้ชมครับคำว่า Zero Waste School ก็หมายถึงโรงเรียนปลอดขยะนะครับซึ่งโรงเรียนแห่งนี้ได้รับรางวัลพระราชทานในปี 2556 และ 57 นะครับเกี่ยวกับการบริหารจัดการขยะในโรงเรียนนะครับรวมทั้งปลูกฝังให้นักเรียนครูรู้จักกระบวนการจัดการขยะและการใช้วัสดุธรรมชาติด้วยครับ
โรงเรียนควนโดวิทยาเนี่ยอยู่ในโครงการของ โรงเรียนปลอดขยะ หรือว่า Zero Waste School อยู่แล้วฉะนั้น นักเรียน ในแต่ละรุ่นเนี่ยค่อนข้างมีความเข้าใจที่ชัดเจนในเรื่องของการจัดการขยะ ขยะทุกประเภทมีเส้นทางในการบริหารจัดการ อย่างเป็นระบบนะครับอย่างมีประสิทธิภาพที่สุด ดังนั้นพอเราแค่เปลี่ยนรูปแบบกิจกรรมเล็กๆน้อยๆเนี่ย นักเรียนค่อนข้างเข้าใจได้ง่ายเพราะกระบวนการมันมีชัดผมยกตัวอย่างว่า พอเราคิดจะเปลี่ยนปั๊บเนี่ยเราก็ ต้องเริ่มทำการสื่อสารเพื่อให้เด็กได้รับรู้ ขั้นรับรู้นี่เป็นขั้นตอนแรก พอรับรู้แล้วยังไม่พอเด็กจะต้องตอบสนองออกมาเป็นพฤติกรรม ก็คือสามารถที่จะมาให้ความร่วมมือกับเราได้ด้วยนะครับในเรื่องของการที่จะมาใช้วัสดุอย่างนี้แทนพวกถุงพลาสติกต่างๆจนไปพัฒนาไปเป็นขั้นขั้นขั้นจนถึงขั้น แสดงออกเป็นบุคลิกภาพ นั่นคือขั้นสุดท้ายที่เราคาดหวัง
คุณผู้ชมครับความสำเร็จในการจัดการขยะในโรงเรียนของโรงเรียนควนโดนวิทยาจังหวัดสตูลทำให้ปัจจุบันมีโรงเรียนและบุคคลจากหน่วยงานต่างๆเข้าไปศึกษาดูงานนะครับทั้งในประเทศและต่างประเทศครับอย่างเช่นมาเลเซียและอินโดนีเซียก็มาดูงานที่โรงเรียนควนโดนแล้วเช่นกันนะครับ นี่แหละครับการลดปริมาณขยะไม่ต้องเริ่มจากใครครับเริ่มต้นจากตัวเราเองเป็นสำคัญนะครับ
ดูรายการสดช่อง New 18 พร้อมกันได้ทุกช่องทางดังต่อไปนี้ หรือดูรับชมย้อนหลังได้ที่ Daily Motion และ YouTube New 18 อย่าลืมกด subscribe YouTube ช่อง New 18 เพื่อติดตามข่าวสารตลอด 24 ชั่วโมง